เมื่อวานฟังแถลงข่าวเกี่ยวกับการดำเนินการ ช่วยเหลือแล้วก็บรรเทาทุกข์ สำหรับ กรณี บริษัทสินมั่นคงประกันภัยได้ถูกเพิกถอนใบอนุญาตไปเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้นะครับ ทางคปภ.ก็ได้มาแถลงข่าว ชี้แจงว่าจะทำการ ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน อย่างไร มีวิธีไหนบ้างเมื่อวานก็ผมก็นั่งฟังเขาทำการไลฟ์สดอยู่นะครับ สรุปก็คือ ทาง ผู้ชำระหนี้ตอนนี้ได้ ทำการแต่งตั้ง ให้ ทางกปวนะครับเป็นผู้ชำระบัญชีนะครับ หมายถึง ตอนนี้คนที่ถือกรมธรรม์ประกันภัยของสินมั่นคงประกันภัยนะครับ ถามว่ายังคุ้มครองอยู่ไหมคุ้มครองอยู่นะครับคุ้มครองอยู่แต่ มันจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากถ้าเวลาเกิดเหตุ เราจะต้องสำรองจ่ายก่อน เสร็จแล้วก็ไปเบิก ค่าสินไหมจากผู้ชำระหนี้ก็คือกปว ถามว่ากปวอยู่ที่ไหนกปวก็ เราสามารถไป ยื่นขอเบิก ที่สำนักงานคปภ.ทั่วไปได้นะครับก็นำเอกสารต่างๆไม่ว่าจะเป็น ใบเสร็จรับเงินใบเสร็จการซ่อมรถ ใช้เวลาซ่อมกี่วันอะไรอย่างเงี้ยก็รวบรวบรวมไปให้หมดนะครับบัญชีธนาคารบัตรประชาชนสำเนารถนะครับ เตรียมไปให้หมดก็ไปยื่นที่คปภ.คปภ.ก็จะส่งเรื่องสรุปให้ ทางกปวเป็นผู้ชำระหนี้นะครับ จ่ายสินไหมให้เรา นี่แหละมันก็เลยเป็นเรื่องยุ่งยาก เขาก็เลยมีทางออกว่า ตั้งแต่วันที่ประกาศมาเนี้ย เราสามารถ นำกรมธรรม์ของเราเนี่ยไป ยื่นต่อบริษัท ก็จะมีบริษัท ต่างๆเข้ามารับ ช่วงเข้าร่วมโครงการนะครับ ประมาณเก้าบริษัท เก้าบริษัทหนึ่งในนั้นก็เช่น นะครับ มีบริษัทอะไรบ้างมีกรุงเทพประกันภัย กรุงไทยพาณิชย์ประกันภัยแล้วก็ ทิพยประกันภัยธนชาติประกันภัยนวกิจประกันภัย ไทยวิวัฒน์ประกันภัยมิตรแท้ประกันภัย วิริยะประกันภัย แล้วก็ เออร์โกประกันภัย รวมทั้งหมด เก้านะครับ รวมทั้งหมดไอ้เก้าบริษัทนะครับ เสร็จแล้วทางบริษัทประกันภัยเนี่ยเขาก็จะคำนวณส่วนที่เหลือของ วันคุ้มครอง สินมั่นคงที่มีอยู่นะครับ ว่าเหลือกี่วันจะมีส่วนลด ให้เท่าไหร่นะครับ ก็นำมาเป็นส่วนลด สมมุติว่า เราไปยื่นที่บริษัท A นะครับ เบี้ยประกัน หนึ่งปี หนึ่งหมื่น บาท แต่ บริษัท A คำนวณให้ว่าเงิน ที่เหลือ ในระยะเวลาคุ้มครองของสินมั่นคง คิดเป็นมูลค่าเบี้ยประกันเหลืออยู่ สองพัน บาท เราก็จะได้จ่าย หนึ่งหมื่น บาท ลบ สองพัน ก็เหลือ แปดพัน บาท ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ซื้อประกันบริษัท A ไป แต่ถ้า ลูกค้าท่านใดก็ยังแบบว่า ไหนๆก็ทำมาแล้วมันก็เหลือไม่กี่วันไม่กี่เดือน ก็ปล่อยไปก่อน เพราะว่าผ่านมามันก็ไม่เกิดอุบัติเหตุ ถ้าบางคนก็ จะรับความเสี่ยงไว้แบบนี้ ก็ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของลูกค้านะครับ ก็นำมาแจ้งให้ฟัง เพราะฉะนั้นถ้าใครได้ยินข่าวยังไงไม่สบายใจก็ รีบวางแผนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุในช่วงที่ ทางบริษัทสินมั่นคงประกันภัยถูกเพิกถอนใบอนุญาตแล้วเนี่ย มันจะทำให้ เราเดือดร้อนแล้วก็เสียเวลาเวลาเกิดเคลมเกิดอะไรเราต้องสำรองเงินจ่ายก่อน มันจะเป็นเรื่องยุ่งยากไม่ค่อยดี ด้วยความปรารถนาดีผมคณพศประกันภัยศรีกรุงโบรกเกอร์ ก็ มาแจ้งข่าวสารให้กับพี่น้องหรือว่าเพื่อนๆที่ถือกรมธรรม์ ประกันภัยของสินมั่นคงอยู่ ให้รับทราบจะได้ดำเนินการต่อไปอย่างไรนะครับ แต่สำหรับคนที่ได้ฟังไลฟ์สดจาก สำนักงานคปภ.เมื่อวานนี้แล้ว ก็โชคดีไปแต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ฟัง ข่าวข่าวที่สรุปก็จะประมาณนี้นะครับ หากมีสงสัยหรือ อยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถ คอมเมนต์พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาใต้ล่าง คลิปนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็มี ข้อมูลพร้อมที่จะ ให้ คำตอบกับลูกค้าเผื่อลูกค้าท่านใดไม่เข้าใจนะครับ โอเคด้วยความปรารถนาดีผมคณพศประกันภัยศรีกรุงโบรกเกอร์ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ก็เลยนำข้อมูลนี้มาแจ้งให้เพื่อนๆได้รับฟังรับรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ